Uh, shake your body now.
แค่คุณยิ้มใจผมมันก็แทบละลาย ทิ้งไว้นานผมคงต้องตาย เหมือนใจผมล่องลอยไปสู่สวรรค์อยู่ในฝัน No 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 no
สวัสดีครับ ผมบี้ สุกฤษฎิ์เองครับผม
นี่แหละที่ใจใฝ่หา นางฟ้าก็ยังสู้คุณไม่ได้เลย
สำหรับการทำงานในซิงเกิลล่าสุดนะครับ เพลงผมเป็นของคุณไปแล้วนะครับ เราก็ทำงานกันค่อนข้างใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกัน หลังจากซิงเกิลเพลงยังว่างหรือว่ารักแท้ไปแล้วว่าเธอที่ผ่านไป ผมก็ค่อยๆเริ่มทำทีละนิดทีละนิดเป็นคนชอบฟังเพลงครับ แล้วก็จะเจอพวกพี่ๆโปรดิวเซอร์อยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเอ้ยใครว่างเอ้ยลองทำเพลงนั้นซิเพลงนี้ซิเพลงนี้ซิอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงเหมือนกันที่ลองทำดูซิลองใส่อันนั้นนิดอันนี้หน่อยอะไรเงี้ยค่อยๆเติมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะ
เริ่มแรกก่อนเลยว่าเราเราอยากได้ อยากได้เครื่องเครื่องเป่าอะครับพวก brass section ต่างๆอย่างเงี้ยให้มันมีกลิ่นของโซลให้มันเหมือนเหมือนวงโซลหลายๆวงที่ดังๆอะไรเงี้ยทำยังไงดีนะเครื่องดนตรีสังเคราะห์ลองมาทำเป็น demo ลองแต่งโน้ตแบบนั้นแบบนี้ดูโปรดิวเซอร์ลองแต่งมาดูมันก็ยังยังไม่โซลมากเราก็เลย <laughs> เอางี้สิคุณก็ไปเอามือที่เขาเป่าโซลจริงๆเนี่ยมาเป่าเลย เราก็เลยได้ได้ทีม brass section นะครับมาชื่อว่า Stone Horn นะฮะทีมนี้คือเป็นทีมที่เก่งมากเราก็เลยเออ เอาตัวเข้ามาเอาตัวเข้ามาปรากฏว่าเขาเขาเขารับทำแล้วก็ว่างพอดีเขาเลยเขียนโน้ตเขียนอะไรให้โซหนักแบบเป็นโซหนักๆเลยแล้วก็พอวันอัดจริงๆก็เออพี่ครับขออนุญาตลดความเป็นโซลดมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะดูหนักหน่วงไปสำหรับผมก็เป็นอารมณ์ pop soul ก็แล้วกัน
เหมือนใจผมลอกลอยไปสู่สวรรค์
ประทับใจเหรอครับ ก็ประทับใจทุกคนนะเพราะว่าการอยู่ในห้องนั้นมันก็จะเกิดความความเครียดนะครับ <laughs> ห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยการตีกลองก็ตีอยู่นะตีตีตีอัดไมค์ตีเจาะตีซ่อมอะไรเงี้ยแล้วการการร้องแล้วก็ร้องอัดเราเรารู้ว่าทุกคนเหนื่อยทุกคนเครียดแต่ว่าทุกคนก็อยู่นะครับอยู่กันถึงแบบตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็ซื้อใจกันนะก็เลยแบบอืมได้ได้ใจเราไปเต็มๆแล้วตรงนี้แล้วแล้วเขาก็แบบไม่มีบ่นไม่มีอะไรเราเวลาเราเราแก้แก้ดนตรีแก้อะไรแล้วก็เกรงใจนะทุกคนก็เป็นรุ่นพี่ใหญ่ๆแบบดนตรีเก่งๆนะเออขออนุญาตนะครับผมขอแก้ตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับพี่ครับได้สิพี่ได้เลยเอาเลยอะไรก็โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากๆอันนี้ก็เหมือนเป็นการแบบ ผมชอบอ่ะให้ใจแล้วก็เป็นการซื้อใจกันและกันครับ
ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นาน
สำหรับเพลงผมเป็นของคุณไปแล้วนะครับแนวเพลงก็ยังคงเป็นป๊อปนะฮะแต่ว่าเราเอากลิ่นของโซลเนี่ยเข้ามาเติมนะครับในเรื่องของเอ่อ brass section ในเครื่องเป่านะที่เราเพิ่มขึ้นมานี่ครับมีทรัมเป็ตทรอมโบนนะฮะแซกโซโฟน ในเรื่องของ groove นะครับ การดีดกีตาร์ การเดินเบส จังหวะกลองต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามา เสียงคอรัส เสียงผู้หญิงที่เพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยเนี่ย แล้วก็เครื่องดนตรีทุกชิ้นเนี่ยในเพลงนี้เราอัดสดหมดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นกลิ่นอายอีกอีกกลิ่นหนึ่งของของเพลงนี้ครับ ที่ทุกคนจะได้ฟังกัน
ทิ้งไว้นานผมคงต้องตาย
ฟังในเวอร์ชันที่เสร็จสมบูรณ์แล้วผมว่ามันมันเกินเกินใจที่เราคาดเอาไว้อะเพราะอย่างแรกเลยเวลาเราไปฟังในห้องอัดอย่างเงี้ยเสียงเสียงเสียงกลองเสียงอะไรต่างๆหรือกีตาร์หรือเบสที่ mix มาอย่างเงี้ยที่ในห้องอัดมันมันจะค่อนข้างสดและค่อนข้างดิบ แล้วผมก็จินตนาการไม่ออกว่าพอ mix เสร็จแล้วจริงๆเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนเออก็ฟังมันจะเป็นยังไงนะก็รอลุ้นนะว่าพอ master ออกมาแล้วจะเป็นยังไงเพราะฟังในห้องอัดกลองดังปากโป๊กแต่จังหวะ groove อะไรนี่ได้หมดเลยแต่เสียงที่ออกมาเนี่ยต้องผ่านการ mix จะเป็นยังไงนะแต่พอได้ฟัง master จริงๆหลังจาก mix แล้วอืมเฮ้ยมันเกินความคาดหวังนะ
คิดเหมือนกันใช่ไหม คิดเหมือนผมใช่ไหม
มันเกินความคาดหวังมากแล้วก็คน mix เนี่ยก็เน้นเน้นอย่างที่ผมบอกเลยเครื่องเครื่องเป่าต่างๆจังหวะต่างๆแล้วก็ balance ให้เสียงร้องของผมเนี่ยกับเสียงดนตรีเท่ากันคือปกติเพลงก่อนๆร้องเราจะค่อนข้างเด่นออกมาคนก็จะฟังชอบฟังเสียงเราร้องแล้วก็ดนตรีก็ under อยู่อย่างนี้แต่ว่าเพลงนี้ผมขอให้ดนตรีนำเลยหรือว่าเท่ากันเลยดนตรีกับร้องก็มาเท่ากันไปด้วยกันคราวนี้อืมมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะผมแล้วมันมันเกินความฝันที่เราคาดเอาไว้ว่าเพลงจะเป็นยังไง
รักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนานก็เสี้ยวนาทีได้เจอแค่เผลอไปมองสบตาคุณนั้นใจผมมันก็แทบละลาย ทิ้งไว้นานผมคงต้องตาย
ในซิงเกิลใหม่นะครับเพลงผมเป็นของคุณไปแล้วนะครับเป็นจังหวะก็เป็น pop soul เล็กๆนะฮะมีเป็น จังหวะกลางๆ medium โยกๆได้เพลงนี้เราจะไม่มีไม่มีไม่มีท่วงท่าที่ fix นะครับคือจะเห็นผมอาจจะเป็นในมิวสิกวิดีโอหรือว่าในในการโชว์ตัวร้องเพลงตามรายการต่างๆก็จะเป็นการโยกสบายๆมากกว่าฟังเพลงอินไปกับเพลงแล้วก็รู้สึกไงแล้วก็โยกตามจะซึ่งจะแตกต่างกับเพลงก่อนๆระวังคนกำลังเหงาที่มีท่วงท่านิดหน่อยหรือว่าจังหวะหัวใจ I need somebody หรือว่าเพลงก่อนๆก็จะมีท่าให้แต่ว่าครั้งนี้ก็อาจจะดูโตขึ้นหน่อยนะดูจากการแต่งตัว <laughs> ด้วยก็ดูโตขึ้นเนื้อหาของเพลงในดนตรีฉะนั้นการการเต้นก็คือจะโยกอยู่กับอยู่กับขาไมค์ครับแล้วก็ หวังว่าคนฟังทุกคนก็จะโยกตามได้เช่นกันครับ
รักผมสักนิดไม่ต้องมากมายโปรดเถอะคุณช่วยกรุณาหน่อยได้ไหม
ซ้อมค่อนข้างหนักค่อนข้างหนักเหมือนกันแล้วก็ การร้องก็ใหม่นิดนึงนะร้องป๊อปแต่มีการเอื้อนต่างๆลูกเล่นต่างๆที่เป็นจังหวะของโซอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองลองลองไปซ้อมมาเพื่อที่ว่าเวลาเวลางานโชว์ส่วนใหญ่ผมจะโดนอ่ะโชว์แบบงานสดอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น cut take จะไม่ค่อยได้ค่อนข้างน้อยฉะนั้นต้องต้องพร้อมไปเลยครับพร้อมไปก่อนเลยแล้วก็จึงค่อยไปโชว์
คิดเหมือนผมใช่ไหม อยากขอโอกาสได้ไหม
ถามว่าสบายกว่าไหมก็ดีนะชอบเพราะ <laughs> เพลงที่มีท่วงท่าท่าเต้นหนักๆหน่วงๆอะไรก็ค่อนค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะหน้าเราต้องยิ้มถึงแม้จะเหงื่อไหลหรือว่าใจเต้นตับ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 เหนื่อยก็ตามแต่ว่าต้องร้องให้ได้แล้วก็หน้าต้องยิ้มจะแบบมันเหนื่อย ตอนหน้าเต้นเสร็จเจ้าใจเหนื่อยก็ก็เป็นภาพเป็นภาพที่มีงามอะต้องอึบเอาไว้ต้องต้องแข็งแรงตลอดเวลา อันนี้ก็ก็เป็นสไตล์โยกนะค่อนข้างสบายขึ้นแต่ว่าผมว่ามันจะได้ความ ความลึกๆอยู่ข้างในอะความความ inner ข้างในความลึกๆข้างในมันจะแบบมันจะอิ่มกับเพลงมันจะได้อารมณ์มันอิ่มกับเพลงแล้วก็โยกเหมือนกับว่าเรา เราไปนั่งฟังเพลงนะฮะตามมาแล้วเราไปปาร์ตี้เราไปทานข้าวที่มีร้านอาหารที่มีที่มีที่มีเพลงฟังแล้วก็จะนั่งฟังแล้วโยกตามเพลงนี้ก็เช่นกันครับฟังแล้วก็โยกตามคนร้องร้องแล้วก็เต้นตามสิ่งที่ได้ยินเก็บเม็ดบีต่างๆก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นท่าเต้นที่แบบอยู่ลึกๆข้างในนะฮะแล้วก็ออกมานิดๆหน่อยๆ
นานๆก็เสี้ยวนาทีได้เจอแค่เผลอไปมองสบตาคุณนานบอกเลยว่าทั้งหัวใจ
ถ้าจะถามว่าเอ๊ะตรงไหนเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเขาคนนั้นน่ะ ทำให้ผมต้องเป็นของคุณไปแล้วนะผมว่าสเปคของแต่ละคนก็คงจะไม่เหมือนไม่เหมือนกันหรอกแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบ สไตล์นะเป็นกลิ่นอายของความชอบของแต่ละคนมากกว่าแต่ว่าจากที่ดูๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นนิสัยนะโดยส่วนใหญ่จากการถามถามเพื่อนแต่ละคนนะเออคนนี้ชอบนิสัยคนนี้จังเลยอ่ะคนนี้นี่นิสัยน่ารักคนนี้นิสัยดีคนนี้น่าจะอยู่กับเราได้บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่านิสัยถูกใจอ่ะไอ้รูปร่างภายนอกเขาก็อาจจะมองข้ามไปได้เลยครับ
บอกตัวเองตลอดว่าเราคงไม่มีวัน ได้แค่จินตนาการว่าเราแอบอิงซบกัน
สำหรับของผมเนี่ยเหตุผลอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นของคุณไปแล้ว ผมเชื่อในเรื่องของเหมือนเป็นพรหมลิขิตนะ <laughs> ผมไม่มีสเปคเอาว่าหลายๆคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ยหรือหลายๆคนที่เราเคยไปแอบชอบแอบรักเขานะเราก็รู้สึกว่า แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันเลยแต่ละคนนี่คือแบบเออพอนั่งเอารูปเก่าๆมานั่งดูหรือว่าเวลาไปเจอใครแล้วรู้สึกแอบชอบอะไรเงี้ย แต่ละคนเนี่ยจะจะไม่เหมือนกันเลยสเปคแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลยแล้วก็เลยอืมสงสัยน่าจะเป็นพรหมลิขิตแล้วล่ะบางครั้งเราเจอคนเนี้ยอืมเราชอบคนนี้จังเลยเนี่ยก็ไม่เหมือนกับหลายคนอื่นๆที่เราเคยชอบมาหรือว่าอะไรเงี้ย สำหรับผมก็ เนี่ยผมเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตน่าจะเป็นเรื่องของพรหมลิขิตครับ
อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนาน
ให้เรียกแวบเข้ามาตอนนี้เลยครับชอบบิยอนเซ่นะ <laughs> ตกหลุมรักตกหลุมรักชอบ ชอบความแซ่บของเขาต้องใช้ของเขาคือไม่แซ่บก็คือต้องใช้คำว่าของนางอ่ะ <laughs> เพื่อมาเรียกต้องเรียกว่านางบิยอนเซ่เราต้องเรียกเขาว่านางชอบความแซ่บของนางอะไรเงี้ยซึ่งเพลงที่ผมฟังวนไปวนมามากๆคือแบบ Love on Top อะไรเงี้ยนะก็ก็ฝึกเต้นตามเขาเลยนะไปเต้นตามเลยของนางแซ่บมากเต้นกับขาไม้ท่าเต้นไม่เยอะมาก เวลานางไปโชว์ก็ แซ่บมากก็เลยก็เลยรู้สึกเออชื่นชอบบิยอนเซ่อยากตกเป็นของเธอนะแต่ถ้าเกิดว่าได้เจอกันจริงๆคงคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ภาษาไม่ค่อยได้แข็งแรงมากนี่เลยครับผมว่าณเวลานี้คิดว่าน่าจะเป็น Beyonce
บอกเลยว่าทั้งหัวใจ ผมนั้นเป็นของคุณไปแล้ว รักผมสักนิดไม่ต้องมากมายโปรดเถอะคุณช่วยกรุณาหน่อยได้ไหม
ก็มาถึงช่วง ฝากฝากแล้วนะครับฝากทุกๆอย่างของบี้นะครับช่วงนี้ก็มีอะไรบ้างนะเหรอมี ฝากถึงเรื่องละครนะครับจัดรักกันละกันช่วงนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะครับเห็น request กันมาคู่จิ้นบี้หนูนาบี้หนูนาจัดให้เลยกันแล้วกันนะครับ <laughs> บี้เล่นกับหนูนานะครับในเรื่องจัดรักน่าจะ on air ประมาณ กลางกลางปีนี่นะครับฝากติดตามมันด้วยนะฮะแล้วก็ ซิทคอมนัดกับนัดก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ มีอยู่ทุกอาทิตย์เลยนะครับฝากถึงในเรื่องของเพลงนะครับเพลงผมเป็นของคุณไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยออกมาเป็นเพลงป๊อปที่มีจังหวะ soul นะฮะเล็กๆ medium โยกได้สบายๆนะฮะ ฝากถึงการดาวน์โหลดดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามแล้วกดโทรออนนะครับ
รักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้
ฝากเป็นกำลังใจเลยครับในการเดินทางไปเดี๋ยวผมจะไป แอล เอ ประมาณกลางปีนะครับไปเล่นละครเวที Waterfall นะครับซึ่งก็คือข้างหลังภาคของเมืองไทยนั่นเองครับ ฝากเป็นกำลังใจตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ช่องทางการติดตาม Instagram นะฮะ บี้ สุกฤษฎิ์ underscore w นะครับหรือว่า ทางของทาง Official คือ Exact Music นะครับ facebook dot com slash exact music ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับที่ติดตามผลงานกันมาตลอด แปด ปีเต็มนะครับขอบคุณมากๆครับ
คุณก็เป็นของผม ไปแล้ว